สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบหมูน้ำตกครับพี่น้องโอ้ยกินมื้อคืนนี่แซ่บหลายนะครับ งานวันเกิดหมู่นะครับ แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปขออภัยหลายๆเบิ่งในพี่น้องลาบหมูน้ำตกนะครับ อยากบ่ครับโอ้ แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งสีมันโลดพุ่นนะครับ มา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 กินนำกันเด้อ แล้วก็ ผักก็มีนะครับผักก็มีโอ้มีผัก กะหล่ำสีม่วงนะครับ35 บาทแพงๆพี่น้องหน่วยน้อยๆผักกาดห่อนะครับผักกาดหยอนะครับแล้วก็ผักกาดดอกนะครับ พี่น้องมามาครับมา มาแซ่บนำกันเบิ่งข้าวเหนียว เบิ่งข้าวเหนียวพุ่น อู้หลายคักหลายแน่ตั้งเทิงก็บ่ได้เลยพี่น้องนะครับ มาครับมามากินนำกัน พร้อมกินแล้วนะครับฮ้อนๆข้าวก็ฮ้อนๆอันนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆนะครับรวนเนื้อก่อนรวนเนื้อหมูพอดีซื้อเนื้อหมูมา แซ่บครับ กรอบดี เมื่อคืนนี่ก็กิน อัพลงทางแฟนเพจอยู่นะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ากินกับหมู่หลายคน เข้าไปติดตามกันทางแฟนเพจได้เด้อครับเด้อพี่น้อง แฟนเพจก็ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่แหละ แซ่บ นัว เมื่อวานนี้ วันเกิดหมู่พอดีเขาก็เลยเฮ็ด ย่าง อบ หมู เนื้อหมูแล้วก็ อิหยังหน้ากากหมูเขาว่า แล้วก็หมูน้ำตกนี่นะครับแซ่บแน่หมูเฮ็ด ก็ได้พอดีเจ้าของซื้อหมูมา ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง เขาบอกว่า รวนสุกระดับปานกลางครับ บ่ต้องสุกคัก แต่ว่าหมูต้องสดเนาะ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดสุกอยู่แต่หั้นบ่สุกคักนะ มาเด้อ หมูมากินอันอาชีพพอดี มื้อนี้เปิดประตูอัด ซุมื้อบ่เปิดนะครับ อากาศร้อนแล้วครับ รู้สึกว่าอากาศสิร้อนแล้ว ได้เปิดพัดลมนอนเบิดคืนสองคืนละ ร้อน มื้อเช้านี่21 องศา ขนาดตอนเช้าเด้อครับ เปลี่ยนแปลง พี่น้องทางต่างประเทศก็ว่าฝนตกเนาะ มันแม่นอากาศมันสิร้อนหรอบ่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งกรมอุตุนิยมวิทยามื้อเช้านี้ว่า ภาคอีสานตอนล่าง ภาคใต้ บ่พี่น้อง ให้ระวังฝนตกหนักว่าซั่นว่า ช่วงวันที่ นี่ละ 26 ถึง 28 หรือ 23 ถึง 26 แหละครับ ประมาณนี้ เหนียวได้ใจ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วมันก็สิเข้ามีนาแล้วเนาะ มีนาเมษาก็เริ่มร้อนอีหลีแล้วว่า นะครับ สงกรานต์บ่ม่วนหลายปีแล้ว มันร้อนแฮง ไผก็ร้อน แต่ว่าผู้เพิ่นม่วนเพิ่นก็ม่วนอยู่ดอกว่า ไปตามอายุแหละเนาะ อายุหลายขึ้นก็เซาอยากม่วนเนาะพี่น้อง เนาะ เซาม่วนสงกรานต์ตั้งแต่ ม.6 พู้นพี่น้อง เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่บ่มักเล่นแบบนี้อยู่แล้ว แต่มักไปเที่ยว เที่ยวสงกรานต์ ไปเบิดว่าแต่เพิ่นพาไป ฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตน เปิดพัดลมกับพัดลมอยู่เทิงหัวพุ้น บ่ถืก เปิดเอาอุณหภูมิมันซื่อๆ แซ่บ โดนๆ กินเทื่อนึงมันแซ่บ แต่ส้มตำนี่ กินทุกมื้อก็ได้ กินซุมื้อแซ่บซุมื้อส้มตำ กินแต่ส้มตำให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องก็สิเบื่อเนาะครับเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับเด้อ จักสิกินหยังครับ คันบ่กินส้มตำข้าวเหนียว ขนมเส้น ฮะ อยากกินโฮยผักเกษตรหลายๆ นี่พี่น้อง ทางใดขายบอกโนดแหน่เด้อ ส่งมาให้โนดแหน่ สิเอาเงินให้ดอกครับ บ่ได้ขอฟรี แถวนี้บ่มีแล้ว บ่แม่นบ่มี บ่ขายเลย เขาเจ้าว่ามันแกะยาก อยากเอามาโฮยตำบักหุ่งซี้แหมครับ คือสิแซ่บครับ เว้าแล้วอยาก <laughs> ขนาดกินอยู่ยังอยาก เหงื่อออก อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว กินส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ กินหลายๆ มันอยู่ยากนะครับ คืออยู่บ้านจั่งซี้แนวกิน โอ้ย ตลอด อยู่ยาก อิ่มอยู่ตลอดเวลา ท้องบ่ได้พัก ผักกาดหญ้อปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง มันเลยเป็นแบบนี้ บักพริกโลด ลูกโดด เอาไว้กินต่อครับ เอาไว้กินต่อ รอบแลงก็ได้นะครับ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตามช่องยูทูบกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปะฟ้าวเบื่อกันนะครับเนาะ เบิ่งพัฒนาการความอ้วนกันไปก่อนนะครับ <laughs> ฝากติดตามทางแฟนเพจนำนะครับ ช่องยูทูบ ทางแฟนเพจ ทางเฟซบุ๊กนะครับ ชื่อเดียวกันเลยกับช่องยูทูบนะครับ ก็เข้าไปติดตามไปคุยกันได้ บางทีเนาะบ่มีเวลาได้ตอบคอมเมนต์ก็ขออภัยพี่น้อง แต่ว่าได้อ่าน ได้กดไลค์ กดไลค์ซื่อนะครับ อาจสิบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ขออภัยเพราะว่าช่วงนี้ยากแฮงพี่น้อง ยาก ยากหลายๆเลยนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ